I have these lucid dreams where I can't move a thing.
หนูจะออกไปไหนคะ หืมจะออกไปไหน เอาจะดูจะดู ทำไมเชื่องจัง หืม ทำไมไม่ออกไปลูกเขาจะไปข้างใน อืม เล่นกล้องเล่นกล้อง โทรศัพท์เนี่ย ไปคนสวยไปไปไปกินหัวอาหารค่ะจุกจิกจุกจิก อืมอย่ามาจิกไปนอน อืม ไปกินอาหารกับเขาไป อืมมันมันอยากถ่ายรูปมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเดินอยู่มันอออยู่หน้ากล้องกันเลยอ่ะ
หนูเป็นดารา
<laughs> หนูหนูขอเข้าช่อง YouTube หน่อยนะคะบอกไปสิ <laughs>
ช่องนี้ลงยูทูบ
จ้าดูสิเออหนูอยากดังว่ะจ้าหนูอยากสวย
หนูอยากดัง
<laughs> นู่นน่ะดูไอ้ตัวอ้วนทางนู้นน่ะ
ไม่ถ่ายเอาออกการเก็บไข่
อืม
ได้ลง
ไม่ได้ดูอ่ะพี่ก็ส่งมาก็ได้ ไม่รู้ว่าพี่จะมาเก็บไข่ โอ้โหมาออเต็มเลยนะอยากถ่ายรูปเหรอ หืมสวยสวยสาวสวยอยากถ่ายรูปหรืออยากออกคะ ไปกินอันนู้นค่ะ กินกินจะได้โตโตไวๆ โอ้ ซุ่มซ่าม คุณซุ่มซ่าม อ้วนมานี่ มานี่ มาเดินมาเดินมาค่ะ ปิดประตูแล้วนะ ปิดประตูแล้วนะคะสาวๆ คุณแม่ทั้งหลาย ชูคอหน่อย อืม